นี่ครับพี่น้อง สี่ถุงแล้ว ยังบ่มีออกอาการว่าสิแค้นเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการป้องกันของผมดีกว่าครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดข้าวจั่งบ่แค้นเนาะ ปกติสองถุงก็ออกอาการแล้วเนาะครับเนาะ ปกติที่ผมเฮ็ดแต่เก่านะพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาสีข้าว สิพามาเบิ่งการป้องกันการแค้นข้าวครับ ว่าต้องเฮ็ดแบบใดเนาะ นี่คือหนึ่ง หม่องนี้แหละครับ เปิดปากโล่ง อันนี้คือห้ามมันสิไปรบกวนบ้านคนอื่นเขา นี่เราต้องถุงปุ๋ยกันไว้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เนาะ คืออิหยังเนาะพี่น้อง กันข้าวบ่ให้มันลงหลายเนาะพี่น้อง จะเกินครึ่ง เกินครึ่งจักหน่อยหนึ่งครับเนาะ อันนี้สีมา สีไปสามถุงปุ๋ยแล้วครับ เหลือถุงปุ๋ยหนึ่ง เอาเที่ยวสุดท้ายละถุงหนึ่ง เอายองกันดีกว่าเรา เปิดเครื่องก่อนนะครับ ค่อยเทข้าวลง บ่ซั้นข้าวแค้นแน่นอนครับ พี่น้อง มันก็ไหลเร็วอยู่เด้พี่น้อง เปิดแค่เครื่องเดียว รับรองบ่แค้นแท้ครับ นี่ก็ถุงปุ๋ยที่สี่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็ปิดเครื่องแล้ว ถุงปุ๋ยที่สี่เฮาก็ปิดเครื่อง จวด จวดอย่างเดียว สวด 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 งามบ่พี่น้อง แต่ข้าวมันอยากป่นหลายครับ พอได้อยู่
แล้วก็ตัวขัดความขาวพี่น้อง เอาเบอร์ 5 หรือเบอร์ 6 เด้อครับ กำลังพอดี แต่ผมใส่เบอร์ 6 เนาะ
เครื่องสีมันดังแฮงเนาะ ได้ยินผมเว้าบ่ล่ะพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆครับ ป้องกันการแค้นข้าว การดูแลรักษาก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ก็ประมาณนี้ ขี้ฟงขี้ฝุ่นก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ เวลาใช้งานแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาเปิดปาก เฮาเปิดไอ้เครื่องโตปิดกั้นเครื่องหนึ่งมาเบิ่งว่าข้าวมันเหี่ยหลาย นี่ครับ ปกติผมเปิดเต็มที่นะครับ ให้ข้าวมันไหลรวงเต็มที่ ที่นี่มันแค้นดูครับ วิธีแก้ไขข้าวแค้นก็มีแค่สองหม่องนี่แหละครับ คือหม่องนี้กับหม่องนี้เนาะ พี่น้องได้ยินบ่ครับ เครื่องสีมันงำบ่เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง คันอยากให้มันตวง อยากให้ข้าวปลายมันไหลลงหลายเนาะ นี่ ตะแคงตัวนี้ขึ้น ข้าวปลายมันก็สิร่วงเลยครับ เห็นบ่ แข้งขึ้นให้มันไหล ให้มันไหลช้านะพี่น้อง บ่ให้ข้าวมันไหลร่วงนะ แต่ว่าผมข้าวปลายก็กินได้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นข้อแตกต่างบ่พี่น้อง เห็นบ่ ข้าวปลายมันบ่ค่อยออกแล้ว สีข้าวเบิดไปสามถุงปุ๋ยแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง ข้าวปลายมันได้ส่ำนี้ ใส่ขอนกระคุเอง โอ้ย ข้าวเบิดแล้วบ่ เสียงสิ ข้าวเบิดแล้ว ลองต่อพี่น้อง ต้องไล่ห้ำหม่องนี้ออกดูๆ ครับนี่ เดี๋ยวมันสิแค้น มันสิไปอังอยู่นี่ นี่อังอยู่นี่ มันสิมาตันคอรออยู่นี่แหละ นี่แต่เก่าพี่น้อง ไอ้ตัวนั้นเนาะ ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ ผมมัดปากไว้ แล้วก็ไอ้ตัวปล่อยข้าวน่าจะเขาเอิ้นอิหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถุงที่สองมันก็ออกอาการแล้วครับ แต่เก่าผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้ สีได้เป็น 10 ถุงครับ เอาจนเครื่องฮ้อนจนเมื่อยหมดละพี่น้องเนาะ นี่ถุงที่สี่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ดับเครื่องได้เลย พอแล้ว พุ่นพี่น้อง สามถุง นี่ถุงที่สี่ เอา เก็บของ ไปคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เราก็มาแนะนำพี่น้องซื่อเนาะ วิธีการป้องกันการแค้นข้าว